สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ มาในกลุ่มโครงงาน Healaria ครับ ผมนายปราชญ์ อำพลชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ผมนายกิติรัตน์ไทยสุริยันชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
และดิฉันนางสาวปาณิศา สว่างสุรีย์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
เคยไหมครับหกล้มแล้วเป็นแผล แต่ว่าพลาสเตอร์ที่ใช้ไม่มียาอยู่ในพลาสเตอร์ครับ แนวคิดของกลุ่มเรานะครับ คือเราอยากสร้างพลาสเตอร์ที่มียาอยู่ในพลาสเตอร์ครับ และยังไม่พอนะครับ ในพลาสเตอร์เรายังมีสารที่เพิ่มอัตราการปลดปล่อยครับ หรือว่าแปะไปทีเดียวนะครับลอกอีกทีนึงแผลหายแล้วครับ ไม่ต้องแปะหลายรอบนะครับ ถ้าไม่นับแผลหัวใจนะครับ ล้มท่าไหนงานเราเอาอยู่ครับผม
อย่างแรกนะครับโครงการของเรามีที่มามาจากที่ว่าเราอยากทำพลาสเตอร์ปิดแผลที่สามารถรักษาแผลไว้ได้เลยครับไม่ใช่แต่ว่าใช้ปิดบาดแผลอย่างเดียวเราทำการศึกษาแล้วก็สังเคราะห์สิ่งที่เรียกว่า nanoparticle ขึ้นมาครับโดยสังเคราะห์มาจากพืชขมิ้นชันนะครับสุดท้ายก็สามารถใช้พลานาเรียเป็นโมเดลในการรักษาแผลแล้วก็ทำเป็นโครงงานต่อยอดเป็นแผ่นปิดบาดแผลได้ครับผม
โครงงานของเรานะครับใช้พืชที่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรจากธรรมชาติครับแล้วก็จะสามารถปฏิวัติวงการการรักษาแผลได้ครับโดยที่พลาสเตอร์ของเราเนี่ยจะสามารถทำให้แผลหายไวขึ้นรวมถึงเอ่อสามารถแปะไว้ทิ้งยาวๆแล้วก็ลอกอีกทีแผ่นแปะก็หายได้เลยครับ
แล้วพลาสเตอร์ในปัจจุบันนะคะ เช่น gauze หรือว่าแค่พลาสเตอร์ปกติอะค่ะ เหมือนไหมสิ่งที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้นะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ทั้งมิตรภาพกับเพื่อน ทั้งได้เหมือนสร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะ ได้เห็นอะไรที่มากขึ้นในวงการวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้เห็นว่าการทำวิจัยจริงๆมันเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ได้ทราบว่ามันจะนำมาประยุกต์ได้ยังไงค่ะ
บรรยากาศในงานนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับมีบรรยากาศการแข่งขันที่เป็นเรื่องของการ pitch นำเสนอได้ดีเยี่ยมมากครับก็ตอบคำถามราวสามราวนะครับต้องตอบคำถามการต่างๆนะครับคอย defense ต่างๆค่อนข้างที่จะสนุกครับแล้วก็บรรยากาศสถานที่ค่อนข้างดีครับจัดที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแล้วก็ งานดีๆแบบนี้นะครับน้องๆปีหน้าถ้าไม่พลาดเนี่ยอยากให้มาสมัครมากเลยครับ Prime Minister Award ของดีครับผม
Prime Minister's Science Project Award สองพันยี่สิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
สำหรับงานนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับอพวช สวทชครับและก็สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับนับว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เยาวชนได้รู้จักกับโครงงานวิทยาศาสตร์หลายๆแง่ครับแล้วขอบคุณทุกๆอย่างครับแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยนะครับที่ตั้งใจทำโครงงานแล้วก็ฝ่าฟันมาจนได้รับรางวัลในวันนี้ครับผมแล้วก็ความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจมากครับที่ เราได้รางวัลนะครับรวมถึงรู้สึกดีใจครับที่หน่วยงานต่างๆนะครับสนับสนุนโครงการวิทยาศาสตร์ต่างๆในประเทศไทยครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเพื่อทำให้เยาวชนไทยรู้จักแล้วก็เข้าถึงวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้นครับสำหรับตอนนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับผม